ผมไม่ค่อยแน่ใจความพร้อมของประเทศสมาชิกใหม่ๆนะฮะแต่ว่าในกรณีของอาเซียนเราไม่ต้องมีเรื่องที่จะต้องไปรับสมาชิกใหม่เพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังรออยู่ก็มีอีกประเทศเดียวคือติมอร์ตะวันออก ใช่ไหมฮะซึ่งเขาก็ได้แสดงความประสงค์แล้วก็ในอนาคตที่ไกลหน่อยก็อาจจะเป็นปาปัวนิวกินีมันก็จากสิบก็เป็นอย่างเก่งสิบสอง
ในในแง่จำนวนประเทศเนี่ยเราอาจจะไม่เร่งขึ้นรวดเร็วอย่างนั้น
นะฮะ ครับครับ
แต่ในแง่ความแตกต่างนะครับ
อืม
อาเซียนดูจะมีความแตกต่างมากหรือเปล่าในบรรดาสมาชิกอาเซียนด้วยกัน
อ๋อแน่นอนฮะแน่นอนเพราะว่าเงื่อนไขของการเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปนั้นจะต้องมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นั่นเป็นเงื่อนไขอันแรกเลย และถ้าเผื่อตราบใดที่ยังมีอิทธิพลทหารมากในรัฐบาลเช่นในกรณีของเตอร์กี นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เตอร์กีได้พยายามมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ยังเข้าเป็นสมาชิกไม่ได้
ครับ
เพราะว่าในระบอบการเมืองของเขานั้นทางฝ่ายกองทัพยังมีอิทธิพลต่อความต่อวิถีทางทางการเมืองอย่างมาก ใช่ไหมฮะแต่ของเราไม่มีเงื่อนไขอันนี้จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วที่ได้มีการให้ความการลงนามแล้วให้ความเห็นชอบต่อกฎบัตรอาเซียนที่บอกว่าจะเป็นประชาคมอาเซียนของประชาชนและประชาชนของอาเซียนทั้งสิบประเทศมีส่วนร่วม
กฎบัตรอาเซียนก็คล้ายๆเป็นกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมครับเหมือนกับรัฐธรรมนูญของสิบประเทศ
ครับ ครับ
ในอาเซียนครับ
ฮะแต่ว่าที่เรายังไม่เหมือนกับทาง สหภาพยุโรปคือเรายังไม่มีศาลยุติธรรมกลางที่จะตัดสินคดีความ ที่เรียกว่าเรายังไม่มี Court of Justice เรามีอย่างเก่งที่เพิ่งจะเห็นชอบในหลักการกันในระดับรัฐมนตรี ต่างประเทศก็สองเรื่องด้วยกันก็หนึ่งก็คือองค์กรว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะฮะซึ่งอะไรขอบเขตอำนาจหน้าที่ Terms of Reference เนี่ยได้ผ่านรัฐมนตรีต่างประเทศและจะไปยื่นเสนอต่อที่ประชุมสุดยอดในเดือนตุลาคมที่ประเทศไทยกับอันที่สองก็คือองค์กรกลางว่าด้วยการตัดสินข้อพิพาทที่เรียกว่า Dispute Settlement Mechanism อันนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์หลายหลายอันยังไม่มีข้อตกลงแต่ว่าคณะผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีคนไทยเป็นหัวหน้าคือท่านทูตวศินเนี่ยจะต้องเอาข้อคิดเห็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศ เอาไปปรึกษาหารือว่าจะทำยังไงเพราะว่าถ้าเผื่อมีเกิดมีการโต้เถียงกับว่าอีกประเทศหนึ่งไม่ปฏิบัติตามพันธกรณีที่มีอยู่ในกฎบัตรอาเซียนจะตัดสินกันอย่างไรจะด้วยวิธีศาลหรือว่าจะปล่อยเรื่องนี้ให้ไปสู่ที่ประชุมของผู้นำสูงสุด
ครับ
ใช้วิถีทางทางการเมืองเป็นตัวการตัดสินใจ นะฮะตัดสินนะแล้วจะเป็นในเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องสังคมหรือในเรื่องของการเมือง นะทุกอย่างมันจะต้องมีการถึงที่สุดด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง
เรื่องกรรมการสิทธิมนุษยชนของอาเซียนเนี่ย มันจะสัมพันธ์อะไรกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของไทยหรือไม่ครับ
จะเปิดใหม่ครับแล้วก็จะเป็นการเปิดว่าไม่ใช่เป็นตัวแทนของรัฐบาล
จะเปิดใหม่
หมายความว่าจะเปิดให้อาจารย์ให้นักหนังสือพิมพ์ ให้นักที่เรียกว่า activist นะฮะผู้นำทางด้านการเมืองภาคประชาชนก็จะเราเราจะจัดตั้งคณะกรรมการคัดเลือกฮะ แล้วก็ผู้สมัครนี่มาได้จากทุกวงการ
ทำไมไม่ใช้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่เป็นองค์กรอิสระอยู่แล้วเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนี้ครับ
ก็เป็นข้อคิดที่ที่ดีแต่คิดว่ามันอาจจะแคบไปมั้งฮะ อาจจะแคบไป
มีคนบอกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของอาเซียนเนี่ยจะเป็นเสือกระดาษ
ครับ
ในการประชุมที่ภูเก็ตก็มีการพูดกันเรื่องนี้
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วอินโดนีเซียก็ดูท่าทางจะโวยวายพอสมควรในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ฮะก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องจาก จาก ของอินโดนีเซีย แล้วผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยในฐานะผู้แทนไทย แต่ว่าผมในฐานะประธานอาเซียนก็ต้องวางตัวเป็นกลาง แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีสองคำภาษาอังกฤษนะฮะคำว่า promotion กับคำว่า protection คือว่าองค์กรนี้ต้องทำสองอย่างคือส่งเสริมสิทธิมนุษยชนกับสองปกป้อง
อืม
ทำนุบำรุง สิทธิมนุษยชน แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มาจากทางภาคประชาสังคมโดยทั่วไปเนี่ยบอกว่าข้อความหรือว่าบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการปกป้องนี่ยังน้อยไป คืออยากจะให้มีการลงโทษลงอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วย นะฮะแต่คราวนี้มันก็ต้องกลับไปดูที่ระบอบการเมืองการปกครองของในแต่ละประเทศ
ครับ
คืออย่างในกรณีของเวียดนามเขาบอกว่าเขาไม่มีคำว่า civil society หรือว่าภาคประชาสังคม เขาบอกเขามีแต่ขบวนการที่เรียกว่าเป็น mass organization เขามีแต่องค์กรบริหารจัดการทางด้านอะไรฮะ สาธารณชนอันใหญ่ แล้วก็ณวันนี้พม่าก็ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แต่ก็ ผูกติดกับทางกฎบัตร อาเซียน ผมคิดว่ามันเป็นวิวัฒนาการที่มันจะต้องสร้างกัน เพราะว่าไอ้สิ่งที่จะทำคือโปรโมทคือให้ความรู้ อันนี้ก็ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนจะปกป้องมากน้อยแค่ไหน
ครับ
มันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการให้องค์ความรู้ แล้วก็เอาแบบอย่างของในประเทศที่ปกป้องเป็นอย่างดี นะฮะแล้วก็เอามาเป็นแบบอย่างให้กับอีกหลาย ๆ ประเทศ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องค่อย
จะมีปัญหา
ๆทำกันขึ้นไป
จะมีปัญหากับพม่าไหมครับโดยเฉพาะ
ไม่มีปัญหากับพม่าฮะถ้ามีปัญหาก็เป็นพม่าก็มีปัญหากับตัวเอง
อืม
เพราะว่าพม่าได้ให้สัตยาบันต่อกฎบัตรอาเซียนแล้ว พม่าได้ให้ความเห็นชอบต่อองค์กรสิทธิมนุษยชนแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาระอยู่ที่พม่า
ครับ
และพม่าจะต้องเป็นสมาชิกที่ดีเหมือนประเทศอีกเก้าประเทศก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำและเขาเองก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าปีหน้าเขาจะมีการเลือกตั้ง
มี ตอนที่มีการสอบถามฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เรื่องพม่า
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้ายังมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชน
ฮะ
โดยเฉพาะการปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองรวมทั้งองซานซูจีด้วย
ครับ ฮะฮะ
ก็น่าสนใจที่อาเซียนจะต้อง reconsider คือมีการ พิจารณา
อืม
ในเรื่องของพม่า
อืม
ที่จะเข้าร่วมกับอาเซียนเนี่ย
อืม
พูดในทำนองนั้นนะครับ
ผมคิดว่าคงคงไม่ได้เป็นขาวดำถึงขนาดนั้นฮะผมว่าประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเขาเคารพความเป็นไปในอาเซียนและไม่เข้ามาแทรกแซง
ครับ
แต่ว่าอันที่สองเขาบอกว่าตราบใดที่พม่ายังไม่ได้แก้ปัญหาของตัวเองเนี่ยประชาคมโลกทั้งหมดไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริการวมทั้งสหประชาชาติด้วย ก็จะมีปัญหาในเรื่องการที่จะเข้ามาร่วมสังฆกรรม กับอาเซียนอย่างเต็มที่
ครับ
แล้วก็ในการที่จะให้ความช่วยเหลือต่อพม่าในการที่จะพัฒนาประเทศ ทั้งๆที่เงินเนี่ยมันรออยู่ที่ประตูบ้านของพม่าแล้ว เพราะฉะนั้นภาระทั้งหมดก็อยู่ที่ทางฝ่ายรัฐบาลพม่า ผมคิดว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของพม่าเนี่ยได้รับทราบอย่างเต็มอก
อืม
ความประสงค์ความต้องการแล้วก็ไอ้ที่เรียกว่า sentiment ความรู้สึกนึกคิดของมิตรประเทศทั้งหมดทั้งภายในภายนอกอาเซียน ว่าอยากจะให้รัฐบาลพม่า ทำอะไรเพื่อสังคมที่ดีของพม่าเอง แล้วก็โลกก็รอที่จะให้ความร่วมมือช่วยเหลืออยู่
ครับ
และเมื่อพม่าได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะต้องมีการเลือกตั้ง ในปีหน้า เขาก็ได้ยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้งในต้นปีหน้าอย่างแน่นอน และระหว่างนี้เนี่ยเขากำลังเตรียมการต่างๆ จะเป็นในเรื่องของการ กฎหมายเลือกตั้งกฎหมายคณะกรรมการเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมือง แล้วเขาก็รู้ดีว่าทุกทั้งทุกคนในโลกนี้นะครับ ได้บอกว่าการเลือกตั้งจะมีความน่าเชื่อถือได้ ถ้าเผื่อเป็นการเลือกตั้งที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมที่เรียกว่า inclusiveness นะซึ่งหมายความว่าไม่มีนักโทษทางการเมืองรวมทั้งท่านองซานซูจี อันนี้เขาก็ตระหนักดีอยู่ แล้วเขาก็เขาก็ได้บอกกับเราว่าขอเวลาคำว่าคำว่าขอเวลาผมตีความว่าก็ต้องบอกว่าสมมติว่าจะมีการเลือกตั้งต้นปีหน้า
แสดงว่าท่าทีดี
สมมติว่าสักเดือนเมษาพฤษภา ก็เวลาของเขาก็จาก ปีหน้าเดือนนั้นย้อนกลับมา ก็เมื่อเขาขอเวลา พวกเราก็เขาหยุดแค่นี้กันเมื่อเขาขอเวลาก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปแก้ไขปัญหาภายในของเขา ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรง ต่อสถานะของเขาในอาเซียน และคำมั่นสัญญาที่เขาและอาเซียนได้ให้กับโลกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ฟังดูรัฐมนตรีมองโลกในแง่ดีว่าพม่าอาจจะมีการพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น
ครับ
จนถึงปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ฮะเพราะว่ามันไม่มีช้อยส์นะไม่มีทางเลือกอื่น
ครับ แล้วเราทำไมมีผู้ก่อการร้ายเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต่างประเทศเขารู้สึกอย่างนั้นไหมครับว่า รัฐมนตรีกษิตเนี่ยถูกข้อกล่าวหาก่อการร้าย
ครับฮะ ครับ
อ้าปากหน่อยนะครับ
จากความหวังดีสู่ความสบายดี จากห้องทดลองสู่ท้องทุ่ง จากเกมในจอสู่ศีลในใจ จากความคิดสร้างสรรค์สู่การสร้างมูลค่า กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โครงการแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน จากความรู้ลึกสู่สำนึกเพื่อสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต จากความรู้ลึกสู่สำนึกเพื่อสังคม
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย มหาวิทยาลัยรังสิต
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกหกปี จะเป็นได้อย่างที่ท่านท่านนายกอภิสิทธิ์ได้กล่าวสุนทรพจน์หรือเปล่า เช่น อีกหกปีข้างหน้า เราจะเปรียบเสมือนไม่มีพรมแดนต่อกันสามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่ไม่ต้องมีวีซ่าคนนอกเข้ามาก็ทำวีซ่าเดียวแล้วก็เดินทางได้นี่คือตัวอย่างที่ผมได้ยิน
ครับ
คิดว่าเป็นไปได้ไหม
ได้ครับ
คิดว่าเป็นไปได้
ได้ฮะแล้วก็ไม่ต้องรอจนถึงอีกหกปีผมเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ แล้วเราในในแง่ของไทยเราก็ได้มีการปรึกษาหารือโดยเฉพาะกับทางฝ่ายความมั่นคง แล้วก็ทางฝ่ายของตรวจคนเข้าเมืองนะฮะในเรื่องของของ single visa อยู่แล้วคือถ้าเผื่อคนอังกฤษไปขอวีซ่าที่สถานทูตไทยก็สามารถเข้าได้อีก
สิบประเทศ
อีกสิบประเทศเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนอกจากนั้นแล้วก่อนหน้านี้เราก็ได้บอกว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกัน
อืม
เช่นเรากับกัมพูชาก็บอกว่า two kingdom one destination หมายความว่าระบอบกษัตริย์สองประเทศแต่ว่าเป้าหมายในการท่องเที่ยวสำหรับต่างประเทศคือมาจุดเดียวกันร่วมกัน
คนนอกที่จะเข้ามาอาเซียนเนี่ยไม่น่าเป็นห่วง